ค่ะ ก็ก่อนหน้านี้นะคะเราได้พูดกันไปถึงในเรื่องของความหมายนะคะของเนื้อสัตว์แล้วก็ประโยชน์นะคะในกลุ่มของสารอาหารที่เราได้รับนะคะว่ามีอะไรบ้าง คราวนี้เนี่ยเมื่อเอ่อเนื้อสัตว์เนี่ยเขาเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะเข้าสู่ในรูปแบบหรือระยะที่เราเรียกว่าการเสื่อมเสีย จะเป็นยังไงอ่าการเสื่อมเสียนะคะของเนื้อสัตว์เนี่ยก็สามารถที่จะเกิดได้ ตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะเพราะว่าปัจจัยต่างๆในสภาวะแวดล้อมเนี่ยก็สามารถที่จะมีผลทำให้เนื้อสัตว์เนี่ยเขาเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วเมื่อเกิดการเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ยก็จะทำให้เนื้อสัตว์ต่างๆเนี่ยอาจจะ ไม่เหมาะต่อการนำมาบริโภคนะคะหรือว่ายังเหมาะสมอยู่แต่ต้องควรรีบจะแปรรูปทันทีแล้วนะนะคะเพื่อที่จะให้ยังคงสามารถบริโภคอยู่ได้หรือถ้าเรายังไม่นำมาผ่านกระบวนการใดๆทั้งสิ้นนะคะก็อาจจะเข้าสู่ระยะของการเสื่อมเสียแล้วก็เกิดการเน่าเสียไป คราวนี้เนี่ยการเสื่อมเสียนะคะจาก สภาพแวดล้อมต่างๆเนี่ยสิ่งสำคัญเลยเนี่ยอันอันที่สำคัญมากๆเลยก็คือเรื่องของจุลินทรีย์เพราะว่าจุลินทรีย์เนี่ยเราพบได้ทั่วไปในอากาศนะคะที่กำลังนั่งอยู่ตอนนี้นะคะในห้องของเรานะคะหรือว่าเราเดินออกไปด้านนอกไปตามสถานที่สาธารณะต่างๆเราก็จะได้พบเจอกับจุลินทรีย์นะคะหลากหลายชนิด แต่ว่าชนิดที่เราพบเจอเนี่ยจะมีความรุนแรงนะคะหรือว่ามีผล ต่อร่างกายนะคะหรือสิ่งต่างๆเช่นอาหารวัตถุดิบเนี่ยมากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับชนิดของจุลินทรีย์นั้นๆโดยการเสื่อมเสียนะคะของเนื้อสัตว์และผลิตภัณฑ์จากสัตว์ โดยจุลินทรีย์เนี่ย ก็เป็นเพราะว่าจุลินทรีย์นะคะที่มีผลทำให้เกิดการเสื่อมเสียเนี่ย เขามักจะเกิดการปนเปื้อนมาระหว่างตอนการฆ่าสัตว์ การชำแหละการตัดแต่งการเก็บรักษาเนื้อสัตว์ การ ใช้การขนส่งนะคะซึ่ง การปนเปื้อนในช่วงต่างๆเหล่านี้เนี่ยอาจจะมาจากตัวของสัตว์เองนะคะหรือว่ามาจากน้ำที่ใช้นะคะแล้วก็ไปสัมผัสน้ำล้างเนี่ยนะคะ ชิ้นส่วนต่างๆของโรงงานในการชำแหละสัตว์นะคะ แล้วก็อากาศฝุ่นละอองอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะยากนะคะที่จะหลีกเลี่ยง แต่ว่าในโรงงานต่างๆเนี่ยเขาก็มีระบบการจัดการพวกนี้ที่ดีนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าโรงงานมีระบบในการควบคุมนะคะได้การรับรองตามมาตรฐานระดับสากลแล้วเนี่ยผู้บริโภคอย่างเราก็มั่นใจได้ระดับหนึ่งนะคะว่าการที่เราซื้อเนื้อสัตว์ต่างๆเหล่านั้นบริโภคเนี่ยมีความปลอดภัยสามารถที่จะบริโภคได้ตาม วันที่เขาระบุไว้นะคะว่า บริโภคได้ก่อนวันไหนนะคะหมดอายุเมื่อไหร่นะคะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าผลิตภัณฑ์เนื้อสัตว์หรือเนื้อสัตว์เหล่านั้นเนี่ยจะจะไม่มีจุลินทรีย์อยู่เลยนะคะจริงๆเนี่ยก็อาจจะมีการปนเปื้อนอยู่แต่อาจจะปนเปื้อนในระดับที่ น้อยนะคะจุลินทรีย์เนี่ยอยู่ในระยะที่ยังไม่ได้มีความรุนแรงต่อร่างกายเรานะคะแล้วก็มีสภาวะแวดล้อมที่เขาเก็บรักษาเนื้อสัตว์นั้นเนี่ยในแพ็คในห่อนั้นเนี่ยเป็น สภาพที่ไม่เอื้อให้จุลินทรีย์นะคะต่างๆเนี่ยเจริญเติบโตหรือเพิ่มจำนวนดังนั้นเมื่อเราซื้อมาบริโภคนะคะหรือซื้อมาแปรรูปอาหารก็ มั่นใจได้นะคะแล้วเราก็นำไปผ่านกระบวนการแปรรูปของเราเนี่ยต่อไป โดยการเสื่อมเสียจากจุลินทรีย์เนี่ยนอกเหนือจากสิ่งแวดล้อมในเรื่องของน้ำอากาศนะคะแล้วก็จากตัวสัตว์เองนะคะก็ยังมีในเรื่องของอาคารสถานที่นะคะไม่ว่าจะเป็นโรงงานนะคะหรือสถานที่ในการขายสินค้าตลาดสดซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆหรือแม้แต่บ้านเรานะคะก็มีผลเหมือนกัน เครื่องมือและอุปกรณ์นะคะผู้สัมผัส นะคะแล้วก็ตัวที่ อาจจะมีผลจากการคาดไม่ถึงนะคะอาจจะเป็นเรื่องของภาชนะในการบรรจุนะคะ หีบห่อที่ใส่นะคะก็มีผลนะคะ ในเรื่องของการที่จะปนเปื้อนจุลินทรีย์เข้าสู่เนื้อสัตว์หรือผลิตภัณฑ์เนื้อสัตว์ได้ตลอดเวลาเช่นเดียวกัน อ่ะและการเสื่อมเสียจากจุลินทรีย์นะคะมีลักษณะยังไง ลักษณะของการเสื่อมเสียเนี่ยก็ถ้าเราสังเกตได้นะคะเราคงสังเกตไม่เห็นจุลินทรีย์นะคะเพราะจุลินทรีย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดเล็กนะคะ ถ้าเราจะเห็นเราจะเห็นลักษณะของการเสื่อมเสียที่เกิดขึ้นแล้วเนื่องจากจุลินทรีย์ เช่นการเปลี่ยนแปลงของสีสีนี่ก็คงชัดเจนนะคะถ้ามีการเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ยสีอาจจะ ไม่ไม่แดงเหมือนเดิมไม่ชมพูเหมือนเดิมนะคะสีคล้ำสีเขียว เนื้อออกสีเขียวสีม่วงนะคะสีน้ำตาลอะไรพวกนี้นะคะจะพอบ่งบอกได้ว่าเกิดการเเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ละนะคะแล้วก็เนื้อนั้นเนี่ยอาจจะมีเรื่องของความไม่เหมาะสมต่อการที่เราจะซื้อมาบริโภค และก็กลิ่น นะคะ รวมไปถึงในส่วนของเอ่อรสชาติ แต่จริงๆแล้วรสชาติเนี่ยเราก็ไม่ควรที่จะไปทำการทดสอบนะคะอยู่แล้วนะคะ มีลักษณะอื่นให้เราทดสอบแล้วก็สามารถที่จะรู้ได้ว่ามันคือการเสื่อมเสียแล้วนะคะ ที่ไม่ต้องเสี่ยงต่อสุขภาพเรานะคะ เพราะถ้าเราไปทดสอบเรื่องรสชาติเนี่ยเราอาจจะต้องมีการชิมหรืออะไร ซึ่งก็ได้การเอ่อได้ได้เกิดการเสี่ยงนะคะ เพิ่มความเสี่ยงให้ร่างกายเราไปโดย โดย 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 ไม่ ไม่ปลอดภัยนักนะคะ ดังนั้นเราดูเรื่องสีกับกลิ่นเนี่ยก็น่าจะเพียงพอ กลิ่นนะคะก็จะเป็นกลิ่นในเรื่องของกลิ่นเหม็นเน่านะคะ หรือจะเกิดเป็นกลิ่นเหม็นหืนนะคะ ถ้ามีในส่วนของไขมันเข้ามาเกี่ยวข้อง เกิดก๊าซนะคะ หรือว่าเกิดลักษณะที่เป็นเมือกลื่น มีในส่วนของ เอ่อ เกิดเห็นเป็นเชื้อราที่ผิวหน้า ถ้าเกิดเป็นเชื้อราที่ผิวหน้าเนี่ย อันนี้เนี่ยก็แสดงว่า เอ่อ เชื้อราต่างๆเหล่านั้นเนี่ยอยู่ในระยะที่ เอ่อ เพิ่มระดับความรุนแรงขึ้นแล้วนะคะ เราถึงสามารถสังเกตเห็นเชื้อราที่ผิวหน้านั้นได้นะคะ ก็เป็นลักษณะที่ไม่ควรซื้อ ชิ้นส่วนหรือเนื้อสัตว์ที่มีลักษณะแบบนี้เนี่ยมาบริโภคอยู่แล้วนะคะ โดยที่เมื่อเกิดการ เปลี่ยนแปลงนะคะจากการเสื่อมเสีย ด้วยจุลินทรีย์ขึ้นมาแล้วเนี่ย ก็จะเห็นว่าลักษณะของเนื้อสัตว์เขาก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะคะ โดยเฉพาะเมือกอ่าเมือกนี่ก็ส่วนใหญ่คิดว่าคุณผู้ชมหลายท่านเนี่ยก็คงจะเคยเจอเนื้อสัตว์ที่มีความเป็นเมือกนะคะหรือเป็นคราบเหนียวๆลื่นๆ เมือกเนี่ยเป็นสารพวกโพลีแซคคารายด์ที่จุลินทรีย์เขาสร้างขึ้นนะคะและก็สะสมอยู่ในเซลล์ เมื่อมีจำนวนจุลินทรีย์มากขึ้นนะคะเราเลยสามารถที่จะเห็นโคโลนีของจุลินทรีย์ได้ด้วยตาเปล่า นะคะและก็จะเห็นเมือกเกิดขึ้นด้วยนะคะ บางครั้งเนี่ยเราเนี่ยถ้า ได้สังเกตดูดีๆนะคะเมือกเนี่ยเขาก็จะมีสีออกขาวๆหรือสีขาวๆอมเหลืองนะคะก็มักจะเห็นที่ผิวหน้าของชิ้นเนื้อนะคะเพราะว่าผิวหน้าของชิ้นเนื้อเนี่ยก็จะสัมผัสทั้งในส่วนที่เป็นออกซิเจนจากอากาศแล้วก็ในส่วนของเอ่อตัว น้ำนะคะอิสระจากเนื้อสัตว์นะคะซึ่งก็มีผลต่อการเกิดการเปลี่ยนแปลงของจุลินทรีย์ที่รวดเร็วแล้วก็ชัดเจน เมือกนะคะที่เกิดจากจุลินทรีย์เนี่ยอย่างที่บอกไปว่ามักจะเห็นบริเวณผิวหน้าของเนื้อสัตว์ใช่ไหมคะ ที่เขาอยู่ตรงบริเวณผิวหน้าเนี่ยเพราะว่า เมือกต่างๆเหล่านี้เกิดจากจุลินทรีย์ที่ใช้ออกซิเจนในการเจริญเติบโต จุลินทรีย์ต่างๆเหล่านั้นเนี่ยก็เช่น Pseudomonas นะคะ Alcaligenes Achromobacter หรือ Leuconostoc ตัวพวกนี้เนี่ยก็ต้องใช้ออกซิเจนนะคะในการเจริญเติบโต ใน สภาพแวดล้อมถ้าเรา เลือกซื้อเนื้อสัตว์นะคะที่วางขายแล้วก็มีการลักษณะบรรจุหีบห่อที่ที่ไม่มิดชิดนะคะมีการสัมผัสกับออกซิเจนนะคะก็จะเห็นลักษณะของการเกิดเมือกเนี่ยได้ แต่ถ้าเนื้อสัตว์เหล่านั้นเนี่ยมีการป้องกันนะคะสัมผัสกับออกซิเจนด้วยการบรรจุในหีบห่อหรือภาชนะบรรจุหรือในแพคเกจจิ้งอะไรก็ตามเนี่ยที่ไม่มีออกซิเจนเข้าไปปะปนมากนักก็จะช่วยในส่วนของลดการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ต่างๆเหล่านี้ได้นะคะ ในส่วนที่เป็น เนื้อสัตว์นะคะที่แขวนไว้ในห้องเย็นที่มีความชื้นสูงๆถ้าห้องเย็นนั้นเนี่ยมีความชื้นนะคะไม่สูงก็เป็นความชื้นต่ำแหละจะพบจุลินทรีย์อะไรได้บ้างจุลินทรีย์ที่จะพบนะคะก็ในกลุ่มของไมโครแบคทีเรียมสเตปโตคอคคัสรวมไปถึงยีสต์นะคะยีสต์เนี่ยก็จะมาอยู่ที่ผิวหน้า ตัวอย่างก็ถ้าเราจะพบเห็นก็เช่นเบคอนนะคะเบคอนเนี่ยเขาจะเปลี่ยน สีจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วก็มีลักษณะเป็นเมือกเมือกเป็นยางๆเป็นคราบเนี่ยนะคะเมื่อทิ้งไว้นานเนี่ยเราก็จะเห็นลักษณะต่างๆเหล่านี้เนี่ยที่ชัดเจนนะคะเพราะว่าแม้ว่าเราจะเก็บ เนื้อสัตว์หรือผลิตภัณฑ์เอาไว้ในห้องเย็นก็ตามนะคะเราก็ยังคงพบจุลินทรีย์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยเกิดขึ้นได้นะคะเพราะจุลินทรีย์เนี่ยอย่างที่ในครั้งก่อนๆนะคะเราเคยพูดกันไปแล้วว่าจุลินทรีย์เนี่ยก็แบ่งออกเป็นจุลินทรีย์ที่ ทนชอบความร้อนชอบอุณหภูมิต่ำนะคะ เจริญได้ดีในอุณหภูมิต่ำเจริญได้ดีที่อุณหภูมิปานกลางนะคะแล้วก็เจริญได้ดีที่อุณหภูมิสูงนะคะจุลินทรีย์ต่างๆเหล่านี้เนี่ย เราพบเห็นได้แทบ แทบทุกอุณหภูมิแทบตลอดเวลานะคะเพียงแต่ว่า เอ่อเนื้อสัตว์กับผลิตภัณฑ์สัตว์เหล่านั้นเนี่ยอยู่ในสภาวะที่เอื้อต่อการทำให้จุลินทรีย์เพิ่มจำนวนแล้วก็เจริญเติบโตหรือเปล่า ถ้าไม่เอื้อก็จะช่วยให้ เนื้อสัตว์กับผลิตภัณฑ์สัตว์ต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมีอายุการเก็บที่ยาวนานขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะถ้าเรื่องของการเสื่อมเสียนะคะจะเกิดการเปลี่ยนแปลง ต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วนะคะอย่างที่บอกว่าถ้าเป็นสีเนี่ยก็จะเห็นละสีเปลี่ยนนะคะสีเนี่ยออกเขียวๆน้ำตาลออกเขียวอันนี้หลายๆคนก็ทราบดีอยู่แล้วนะคะว่าจะเป็นเนื้อสัตว์ที่เริ่มดูแล้วจะเน่าแน่นอนก็ เป็นอะไรที่ไม่ปลอดภัยต่อการรับประทานนะคะส่วนบางครั้งเราจะพบเห็นเป็นสีน้ำตาลถ้าเห็นเป็นสีน้ำตาลอย่างเดียวไม่มีสีเขียวอันนี้เนี่ยก็จะไม่ได้หมายถึงว่า อาหารนั้นเน่าเสียนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของเงาประกายนะคะรอบๆซึ่งบอกว่าเนื้อสัตว์เนี่ยผ่านแสงนะคะตั้งทิ้งไว้แล้วแสงส่องมาเยอะอาจจะเป็นจากแสงแดดหรือแสงจากหลอดไฟนะคะหลอดฟลูออเรสเซนต์ที่มีรังสี ยู วี เนี่ยก็ได้นะคะเพราะว่าทำให้เกิดความร้อนนะคะก็ทำให้สีเนี่ยกลายเป็นสีน้ำตาลแต่ต้องไม่มีสีเขียวนะคะแต่ถ้ามีน้ำตาลเขียวปนกันเนี่ยคืออาจจะ เน่านะคะ แน่นอน การที่สีเปลี่ยนนะคะ ไปทางสีเขียวนะคะที่ที่เนื้อสัตว์เนี่ยเรามักจะเจอกันประจำเนี่ยเป็นเพราะว่าเกิดการปนเปื้อนของแบคทีเรียนะคะแล้วก็สร้างเม็ดสีขึ้นมา เลยทำให้เห็นนะคะเป็นสีต่างๆมีสีอะไรบ้างนะคะบางครั้งเนี่ยก็ ถ้า มีสีอื่นนะคะนอกเหนือจากสีแดงชมพูเขียวน้ำตาลเอ๊ะเกิดสีต่างๆเหล่านี้เนี่ยในเนื้อสัตว์หรือผลิตภัณฑ์จากสัตว์ผลิตภัณฑ์จากเนื้อสัตว์ แล้วมันหมายถึงอะไรอ่ะ ถ้าเป็นจุดสีฟ้านะคะก็แสดงว่ามีในกลุ่มของจุลินทรีย์นะคะที่เป็นแบคทีเรียพวกซูโดโมแนสซินไซนีนะคะตัวพวกนี้เนี่ยเจริญเติบโต หรือถ้าเป็นจุดสีแดงนะคะก็เป็นพวกเอ่อ Serratia นะคะ Serratia marcescens ถ้าเป็นจุดสีน้ำเงินแกมเขียวหรือดำแกมน้ำตาลก็จะมาจาก Flavobacterium Chromobacterium lividum นะคะแล้วก็พวก Micrococcus ตัวพวกนี้เนี่ยก็มีผลนะคะทำให้ลักษณะของ สีเปลี่ยนแปลงไป นะคะดังนั้นเนี่ยทางที่ดีก็ถ้า เรา เอ่อเพื่อความปลอดภัยต่อสุขภาพนะคะของเราแล้วก็คนในครอบครัวเนี่ยเราก็ควรจะเลือกสีที่อยู่ใน ระดับที่ไม่ได้ทำให้ร่างกายเราเสี่ยงมากนักก็อยู่ในกลุ่มของสีชมพูอมแดงเรื่อยๆสีแดงนะคะโทนสีอื่นๆที่แปลกๆไปเนี่ยก็ไม่ควรที่จะเสี่ยงต่อการบริโภคนะคะบางทีก็คล้ายๆถ้าเปรียบเทียบก็คล้ายๆเหมือนเห็ดเหมือนกันนะคะเห็ดเนี่ยสีธรรมดาปกติเราสามารถบริโภคได้ใช่ไหมคะสีออกขาวขาวอมน้ำตาลแต่พอมีสีที่ผิดแปลกไปนะคะอย่างสีสดๆอย่างเป็นสีแดงสีเหลืองนะคะหรือสีม่วงสีน้ำเงินอย่างเงี้ยก็ จะเป็นเห็ดที่อาจจะมีความเป็นพิษหรือสารพิษเกิดขึ้นซึ่งก็ไม่ควรบริโภคนะคะลักษณะการเปรียบเทียบนะคะก็ก็สามารถที่จะดูที่สีได้เช่นเดียวกัน คราวนี้เนี่ยลักษณะของการเปลี่ยนแปลงนะคะที่เราเรียกว่าเป็นการเสื่อมเสีย บางครั้งก็อาจจะยังไม่ได้เน่านะคะแต่ก็ เป็นลักษณะที่อยู่ในระยะก่อนเน่าเสียแล้วคือเสื่อมเสียเนี่ย ก็เป็นลักษณะที่เกิดมาจากจุลินทรีย์นะคะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าถ้ามีเมือกเกิดขึ้นเนี่ยก็จะมาจากซูโดโมแนสนะคะ หรือว่าถ้ามีลักษณะที่เป็นเอ่อเกิดเป็นสีเขียวนะคะ ก็จะเป็นไมโครแบคทีเรียมนะคะ เกิด ลักษณะเปลี่ยนแปลงไปทำให้มีกลิ่นเหม็นเน่านะคะ ก็จะมาจากจุลินทรีย์นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นกลิ่นที่ผิดปกติ สีที่ผิดปกติ เนื้อสัมผัสที่ผิดปกติมากเกินไป เราก็ไม่ควรที่จะนำมาบริโภคเป็นอย่างยิ่งค่ะ